ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ เอาชนะศัตรู โดยไม่ต้องแก้แค้น สวดเก้าจบ สิ่งไม่ดีออกไป ใครคิดร้าย สิ่งนั้นคืนสู่ตัวเขาเอง ท่านผู้ฟังคะ หนึ่งในบทสวดมนต์ยอดนิยม ที่หลายๆคนเคยได้ยินชื่อ ก็คือคาถาพระพุทธเจ้าปราบมาร หรือคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร ซึ่งเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าสามารถสวดเพื่อเสริมสิริมงคล และช่วยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพระคาถาบทนี้ และอยากรู้ว่ามีพุทธคุณอย่างไร อีกทั้งต้องสวดอย่างไรถึงจะได้ผลดี วันนี้มาติดตามรับฟังข้อมูลดีๆนี้ค่ะ ที่มาของพระคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร สำหรับคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารนี้ มีมาตามพุทธประวัติ คือก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้ ณ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ท้าวสวัตตีมาร พร้อมด้วยเหล่าเสนามารจำนวนมาก ได้เข้ามาขัดขวาง เพื่อให้พระองค์ทรงเกรงกลัวและลุกหนีไป แต่พระองค์ยังทรงประทับนิ่งไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์นั้น ทำให้พญามารโกรธมาก จึงสั่งให้มารบริวารทั้งหลายเข้าทำร้าย พระพุทธองค์จึงระลึกถึงบารมีสามสิบทัศที่ทรงบำเพ็ญมาในทุกภพชาติ โดยขอให้แม่พระธรณีเป็นพยาน ระหว่างนั้นแม่พระธรณีจึงโผล่พ้นจากผืนน้ำขึ้นมา แล้วทำกิริยาบิดมวยผมจนน้ำท่วม กระแสน้ำดังกล่าวได้พัดพามารทั้งหลายให้ออกไปจากบริเวณนั้น จนทำให้ท้าวสวัตตีมารยอมแพ้ในที่สุด ด้วยพุทธประวัตินี้จึงทำให้เกิดการสร้างพระพุทธรูปปางชนะมาร และเกิดเป็นที่มาแห่งคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารนั่นเองค่ะ พุทธคุณของคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร คาถาพระพุทธเจ้าชนะมารเป็นคาถาที่มีมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งเชื่อกันว่ามีอานุภาพขจัดภัยร้ายทั้งปวง ขจัดอุปสรรคที่เปรียบได้กับมารมาผจญ และป้องกันสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย หากมันภาวนาเป็นประจำ จะสามารถใช้เป็นพระคาถาชนะคู่แข่ง เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตได้ค่ะ โดยในบทคาถาได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าที่ได้เอาชนะซึ่งหมู่มาร อสูรผู้มีฤทธิ์ที่ร้ายกาจ พระคาถานี้มีอยู่หลายตำรับ และหลายครูบาอาจารย์ โดยหนึ่งในนั้นที่นิยมสวดกันมาก คือคาถาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งสายกรรมฐาน วิธีสวดคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร สำหรับวิธีการสวดนั้น ให้หมั่นสวดเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน หรือหากอยู่ในภาวะที่ประสบกับอันตราย และอุปสรรคก็สามารถสวดได้ แต่ต้องตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาว่าอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถา จะช่วยให้ชนะอุปสรรคทั้งหลายได้ แล้วจะได้ผลดีค่ะ ก่อนภาวนาให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ หลังจากนั้นให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสสิ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเม ชะยะมังคลัง ให้สวดภาวนาวันละเก้าจบ คำแปลคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาพระพุทธองค์ ผู้ทรงชนะมารทั้งห้า ผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาวิมุตติ ผู้ทรงประกาศอริยสัจสี่ ผู้ยังให้พระธรรมจักรให้หมุนไป ด้วยการกล่าวสัจจวาจานี้ ขอชัยมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าเทอญ ท่านผู้ฟังคะ หากชีวิตกำลังมีอุปสรรค รู้สึกเหมือนมีมารเข้ามาผจญ ลองตั้งจิตให้แน่วแน่ และมีสมาธิ พร้อมทั้งสวดพระคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารเป็นประจำสม่ำเสมอ เชื่อว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ทั้งหลายจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ค่ะ หลังจากนั้นให้สวดบทสวดขอขมากรรม อุกาสะ อัจจโยโนพันเต อัจจะขมายถาพาเล ยถามุนเห ยถาอกุสเลเยมะ ยังกรัมหา เอวังพันเต อัจจะโยโน ปฏิคันหะทะ อายะติง สังวะเรยามะ แปลว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิด อกุศลเข้าสิงจิตให้กระทำผิด พูดผิดคิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรงองค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพลิง พระพลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทาใส่ร้าย ป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษ และโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง ไปขยาย ใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียน พระองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสุรกาย ยักษ์ มารเหล่าใด อาทิสมานกาย สัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้แก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมา ในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติ จะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควร เหมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ท่านทุกรูปทุกนาม ทุกจิต ทุกวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ จงโปรดงดโทษ อโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติ ติดภพติดภูมิ ไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียว ลูกขอกราบอาราธนาและอัญเชิญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทวยเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน โปรดจงมาเป็นสักขีพยาน ให้ลูก บอกชื่อและนามสกุล ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาต พยาบาทด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จองล้างจองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกาย วาจา ใจ มีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน มานะทิฏฐิ กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆ และสาปแช่งด้วยความหลงผิด ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ ท่านผู้ฟังคะ สี่วิธีรับมือกับปัญหาการถูกนินทาว่าร้าย หากถูกกล่าวหานินทาว่าร้ายหรือให้ร้าย เป็นเรื่องที่มีเกิดขึ้นบ่อยในสังคมทั่วโลกค่ะ สาเหตุที่เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเพียงเพราะอีกฝ่ายไม่ชอบหรืออิจฉาในการกระทำของคุณ ทำให้ต้องทำร้ายคุณด้วยการกล่าวหา บางคนไม่สนใจสิ่งเหล่านี้และใช้ชีวิตต่อไปได้ แต่กับอีกหลายๆคนมักสะดุด เพราะคิดว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น จากนั้นก็จะรู้สึกโกรธและเสียใจ วันนี้เรามีวิธีรับมือกับการที่เราถูกกล่าวหานินทามาติดตามรับฟังค่ะ หนึ่ง เมื่อถูกใส่ร้ายนินทาให้คิดว่าเราก้าวมานำหน้าเขาแล้ว การที่เขาเอาเราไปนินทาแปลว่าเราได้อยู่ในจุดที่เขาอยากอยู่แต่ไม่สามารถทำได้ ด้วยความรู้สึกอึดอัดอัดอั้นของตัวเขาเอง ทำให้เขาต้องทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ด้วยการกล่าวหาคุณ หากคุณเจอแบบนี้ให้ปล่อยผ่านไปเลยค่ะ อย่าไปสนใจหรือว่าโจมตีโต้เถียง เพราะเขาต้องการแค่อยากให้ตัวเองรู้สึกดีเท่านั้น มันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวคุณเลย อย่าเอาอารมณ์ของตัวเองไปเสียเวลากับคนเหล่านั้นค่ะ สอง ให้มองเขาด้วยความเมตตา รับรู้และเข้าใจว่าตัวเขาต้องเกลียดตัวเองขนาดไหน และเขาไม่มีความสุขขนาดไหน เขาถึงได้ทำแบบนั้น คนเราโดยปกติ ถ้าเขามีความสุข จะทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย มีแต่คนที่ไม่มีความสุขเท่านั้น ที่จะทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ เพราะว่ารับคนอื่นที่มีความสุขมากกว่าไม่ได้ค่ะ ให้คุณมองเขาด้วยความเมตตา เพราะเขามีความทุกข์ เขาจึงอยากให้คนอื่นทุกข์กับเขาด้วย สาม ทำตามเป้าหมายของคุณต่อไป เมื่อคุณถูกกล่าวหาหรือนินทาว่าร้าย ให้คุณอย่าสนใจ หรือหยุดเพื่ออธิบายใดๆ คุณมีหน้าที่เพียงแค่ทำตามเป้าหมายของคุณต่อไป เพราะคนที่ใส่ร้าย เพราะเขาอิจฉาค่ะ ถ้าคุณหยุดเป้าหมายก็จะเข้าทางเขาทันที คุณแค่ทำตามความฝัน และทำให้ประสบความสำเร็จ มีความสุขต่อไป นั่นจะเป็นการแก้แค้นได้อย่างดีที่สุด เพราะตัวเขาก็จะรู้สึกร้อนเป็นไฟ เมื่อรู้ถึงว่าคุณประสบความสำเร็จ และมีความสุขที่สุดแล้ว และสี่ มองเห็นเป็นสัจธรรม คนในโลกนี้ที่ไม่ถูกนินทาไม่มีค่ะ ด้วยความที่ว่ามนุษย์เรามักมีความรู้สึก ทั้งรัก โลภ โกรธหลง เสียใจ ดีใจ สิ่งที่เราทำมันมีคนที่ถูกใจ และไม่ถูกใจ ถือว่าเป็นสัจธรรมของโลก ทุกคนต้องเจอถ้ายังเป็นมนุษย์อยู่ สิ่งที่คุณต้องทำคือทำตามสิ่งที่คุณต้องการต่อไป แค่ทำให้ตัวคุณและคนที่คุณรักมีความสุข แค่นั้นคุณก็จะมีความสุข ซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดๆกับคำนินทาเหล่านั้นเลย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ